วันนี้แล้วก็มาอยู่กับช่อง fromff นะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเออแบบว่าสำหรับใครที่เล่นเกมแล้วก็กระตุกแหลกนะทุกคนเออทุกเกมเลยนะอาจจะมาสอนทุกเกมเลยเนาะซึ่งเราต้องไปดาวน์โหลดแอปใน Play Store นะทุกคนแต่ว่าแอปนี้เนี่ยคือมันแจกเพชร Free Fire นะทุกคนแล้วก็มันแจกของอะไรสักอย่างใน Minecraft อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับ Minecraft เนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน ก็เข้ามาใน Play Store เนาะแล้วก็ให้เราเขียนคำว่า Cleaner Master นะทุกคนอ่ะมันจะเป็นแอปล้างไฟล์ขยะตัวนี้นะ นี่นะทุกคนดูจากรีวิวเนาะก็คือ เนี่ยมีแต่คนบอกว่าดีนะทุกคนโอเคเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะว่ามันทำยังไงเนาะทั้งเรื่องเพชรแล้วก็เรื่องการแก้แลคด้วยนะก็ติดตั้งไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่ติดตั้งเสร็จกันเลยเนาะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าตตอนนี้มันก็กำลังสแกนไวรัสเนาะก็รอมันก่อนนะทุกคน แล้วก็ให้เรากดเปิดไปเลยนะ แล้วก็เสร็จจัดการไปที่เก็บข้อมูลนี้เรากดเริ่มเลยเนาะ แล้วก็ อนุญาตให้เข้าแล้วอ่ากดเข้าไป <laughs> บาบาบาอ่ากดเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนโอเคแล้วก็สวัสดีแต่ฉันเพื่อทำความสะอาดโอเคเราต้องมาแตะนะทุกคนทุกคนเห็นไหมตรงนี้อ่าตรงนี้นะทุกคนคือมันจะมีแจกเพชรเนาะแล้วก็ Minecraft อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะอ่าแต่ที่แน่ๆเราต้องมาสนใจตรงการแก้อะไรแก้กระตุกก่อนเนาะก็กดเข้าไปเลยนะทุกคนในรูปหุ่นยนต์เนาะ เอาต่อไปนะทุกคนขอการเข้าถึงการใช้งานเรากดต่อไปเลยแล้วก็เลื่อนลงมานะเราต้องมาหาแอป แอปไอ้ไอ้เนี่ยเนาะทำความสะอาดแล้วก็กดคำว่าอนุญาตการเข้าถึงการใช้งานเนาะกดเปิดเลยนะ โอเคตอนนี้มันก็จะทำการสแกนให้เราเนาะเออ โอเคแล้วก็ล้างขยะเลยนะทุกคนล้างขยะเลย โอเคตอนนี้ก็ล้างขยะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยเนาะ ต่อไปก็เราจะมาการเร่งอะไรเนี่ยเร่งความเร็วความจำนะกดเข้าไปเลย นี่มันก็กำลังจะเร่งให้เราเนาะแล้วก็กดคำว่าเร่งความเร็วตอนนี้เนาะ เออรู้สึกว่าคลิปนี้จะพูดว่าแล้วก็แล้วก็อะไรอย่างนี้มากเกินไปนะก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยเนาะ โอเคตอนนี้มันก็ล้างให้อยู่นะ อ่าเต็มแล้วเนาะตอนนี้ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยอ่ามีโฆษณาอีกโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาก็มีน่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการล้างไฟล์ขยะอะไรเนี่ยนะทุกคนก็สามารถมาลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ตรงนี้เนาะ อ่ามันก็จะลดให้เนาะ โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูการรับเพชรดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็ให้เราเลือกที่ Free Fire เลยเนาะกดเข้าไปโอเคนะทุกคนซึ่ง กิจกรรมนะมันจะมีบอกอยู่เนาะมันจะมาในวันที่สิบเก้าอ่าวันที่สิบเก้านะทุกคนแล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบหกเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะทุกคน รับเพจ Free Fire และเกมแท้ไหมครับอ๋อน่าจะเกี่ยวกับแจกแจกอะไรนะแจกเกมไหมครับของแท้นะทุกคนเออประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนั้นเนาะโอเคกิจกรรมตอนนี้ยังไม่เริ่มนะทุกคนซึ่งเราต้องทำภารกิจให้ครบตามนี้เนาะนี่ล้างขยะอะไรเนี่ยต้องทำตามเขานะทุกคนเออประมาณนี้เลยเนาะอ่าประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้เนาะซึ่งขอบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยมันได้จริงๆนะเพราะว่าเราก็เคยลองมาแล้วเนาะเออมันได้จริงๆนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะ